ช่วงนี้ครับคือช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะแล้วก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะมาพูดคุยแล้วก็มาโชว์กันในช่วงสดสดซิงซิงเนี่ยแหละครับ
เอามาแล้วเหรอ
มาแล้วพี่ดิว
ว้าตายมา
<laughs> พี่มามัวแต่อ่านหนังสืออะไรรู้ไหมนี่วันนี้ใครมา
น้องเต้นไง
นี่นะฮะงั้นขอเสียงปรบมือครับให้กับเต้นนรารักษ์ครับ
ครับ เย้ ว้าวสวัสดีครับเออน้องเต้นน้องเต้นใครร้อง
สวัสดีครับ
คะ
ใครร้อง
เต้นร้องค่ะ
อ่าแล้วไม่เต้น
เต้นด้วยค่ะแต่เต้นเต้นมากเกินจนแบบระบมหมดแล้วเนี่ย
เต้นด้วยทั้งร้องทั้งเต้น ยังไง
บวมระบมหมดเลย
โอเคโอเค
หมายถึงบวมระบมอ่ะ
อ๋อโอ้โห พี่ครับตอนแรกเขาก็บอกว่าอย่าไปแซวน้ำหนักน้องน้องแซวตัวเองเลย
ก็ไม่กัดตัวเองเจ็บแค่ห้าสิบไงพี่
เออ จริงเหรอ
อ๋อถ้าคนอื่นกัดนี่เจ็บเท่าไหร่ครับ
ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเออ
เออได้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 
นะครับเต้นครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มา StarClub หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นี่ตื่นเต้นไหมมาเจอพิธีกรหน้าตาดีอย่างเรา
อืม
โอ้โหตื่นเต้นมากเขาบอกว่าพิธีกรเป็นพี่ดิวกับพี่ป๋อเหรอ
ตื่นเต้นไหม
อุ๊ยตื่นเต้น
เฮ้ย อาการเฮ้ยเนี่ยมันเหมือนอาการหยีมากไม่รู้ทำไม
บางทีมันเป็น
มันไม่
ไม่ใช่มัน
มันแบบมันมีเส้นบางๆกั้นกันนิดเดียวนะเอ้ยกับหยีเนี่ย
เออ ระหว่างเฮ้ยกับหยีเนี่ย
เออ
ไม่มันตื่นเต้นจริงๆ
อ่า
เออเป็นไงบ้างช่วงนี้สบายดี
นะ ก็สบายดีค่ะเรื่อย
อื มตอนนี้เรียนปีอะไรแล้วครับ
ๆตอนนี้ปีสองค่ะมอธุรกิจบัณฑิต
อ๋อเล่นเล่นเล่นเกี่ยวกับร้องเพลงหรือเปล่า
อ๋อ
เปล่าค่ะเรียนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
ชื่อเต้นเนี่ยใครเป็นคนตั้งครับ
เอาแม่เขาสิ
เอ่อไม่รู้อะค่ะ
พี่ดิวไปรู้เขาได้ไงอ่ะตัวเอง
<laughs> ไม่คือตื่นเต้นไม่แน่ใจว่าใครตั้งอะแต่คือแบบเคยถามว่าทำไมถึงชื่อเต้นนะ
อ๋อ
เออทำไมอ่ะ
ครับ
บอกว่าตอนอยู่ในท้องชอบถีบใช
ดิ้นเก่ง
อ๋
่ชอบ
เนี่ย
อแล้วอย่างนี้เนี่ยทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยแบ่งเวลายังไงครับ
ดิ้น เหมือนกับว่าเวลาเรามีงานเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็อันดับแรกเลยเราบอกพี่ที่ที่ทำงานเราก่อนบอกว่าเออพี่หนูมีเรียนวันนี้วันนี้วันนี้แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องไปคุยกับอาจารย์เอาค่ะแล้วก็เพื่อนเนี่ยโอ้สำคัญมากคือแบบใช่คือบอก
อ๋อเรามีเรียนอืม อืมอืม อืมมาช่วยเราใช่ไหมแบบว่าเลคเชอร์เออ
ใช่เลคเชอร์ทำชีต <laughs> ทำงาน
ทำทำชีทด้วยทำชีทด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำคือแบบเหมือนกับคอยเก็บงานให้เราอะค่ะใช
อ๋อคอยเก็บงา
อ่า
่เราก็ต้องคอยแบบเอ้ยเอ้ยเพื่อนฝากหน่อยนะแบบว่างๆก็พาไปเลี้ยงข้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเพื่อนๆจริง
น อืมก็เพื่อนสำคัญมากเข้าเรื่องดีกว่า
เอางี้วันนี้เนี่ยเต้นมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่า
ใช่
ๆของหายอยากได้คืนค่ะ
อะไรหาย
อุ้ยเอาเอาตามเนื้อเพลงใช่ไหมคะ
<laughs> เอาตามเลย
<laughs> คือในเนื้อเพลงเนี่ยก็คือเหมือนเอ่อความรักหายไปคือเหมือนกับว่าเรา เราทิ้งไปอะค่ะเราคบกันเป็นแฟนเราทิ้งแฟนเราไป
อืมฮึ
อ่าแล้วทีเนี้ยเขาไปมีคนอื่นแล้วแล้วเราเพิ่งมานึกเสียดายว่าเขาเนี่ยดีที่สุด
อือหือ
แล้วเราก็อยากจะได้เขาคืนโดยการที่ทำทุกวิถีทางที่จะได้เขากลับคืนมา
ทำไมเป็นคนทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
อุ้ย
ทำไม
ตัวจริงตัวจริง
ไม่
ทำไมอย่างเงี้ยเออ
เป็นคนอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็นแต่ว่าเราเข้าใจนะเราเข้าใจคนแบบนี้เพราะว่า
อ๋อ คือแบบว่าเหมือนกับว่าสูญเสียสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตไปเราเลยแบบคิดถึงใช่
ใช่ คือเหมือนกับในเพลงนี้มันเหมือนกับอารมณ์แบบขอโทษมากกว่าสำนึกผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าสิ่งที่เราทำลงไปมันไม่ดีเราก็เลยอยากจะขอโทษผ่านเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเป็นตัวแทน ถ่ายทอดออกมา
นะฮะแล้วเพลงนี้เป็นปลายปากกาของใครครับ
เป็นเอ่อพี่ต่องนิพันธ์โปรดิวเซอร์ให้เหมือนเดิมค่ะ
อื
อ๋
คนที่
ม
อ
ทำอัลบั้มเต้นตลอดเวลา
ร่วมงานกันมาหลายครั้งแล้ว
ใช
เป็นยัง่ไงพี่เขานิสัยใจคอเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยน่ารักค่ะเขาจะเป็นคนเครียดมากเลยจริงๆนะคือแบบ
เหรอ
เครียดเครียดเครียดที่ว่าแบบเอ้ยเขาคิดคิดเมโลดี้มาเยอะ
อยากจะทำเพลงให้ได้ให้ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเขาแบบทั้งทั้งที่เขาเครียดอะแต่เขาก็ใจเย็นกับเต้นมากเลยนะเพราะว่าเต้นเนี่ยเป็นประเภทแบบปลาทองอะจำเมโลดี้ไม่ค่อยได้เวลาร้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเต้นแป๊บขอกินยาแก้เครียดก่อน
อืม
ที่ว่าเขาก็กินน้ำมันตับปลา
<laughs> ไม่ใช่ คือเขาเขานี่น่ารักค่ะเขาเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยใจเย็นมากอะแล้วก็พยายามแบบเอ้ยเต้นลองใส่อันนี้หน่อยสิลองอันนี้หน่อยสิแบบแนะนำ
ครับเออ อ๋อเหมือนกับว่าสอนเราด้วยเป็นครู่เราด้วย
ใช ทำให้เราแบบเออมีความรู้เพิ่ม
เฮ้ยแสดงว่าก็เป็นครูตั้งแต่เพลงแรกเลย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เพลงอะไรนะนอนไม่หลับมาถามอะไรถามอะไรก่อนใช่ไหม
ถามเอาอะไรถาม ใช่
อืม
อืม
สุด
แล้วความพิเศษของซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนี่ยแตกต่างจากตัวอื่นยังไง
ๆแตกต่างค่ะอ่าดนตรีก็แตกแหละแตกต่างเพราะว่าเออ
ก็แตก
ดนตรีก็แตกแล้วครับ
ไม่ใช่
แอมไม่ดีหรือเปล่า
ไม่ไม่ มันแตกต่าง <laughs> ไม่ใช่คุณเลยดนตรีก็แตกต่างจากอันเอ่อก่อนๆแล้วเพราะว่ามันมีความแรงขึ้นหมายถึงเรื่อง
ครับ
อืมเป็นร็อกขึ้นหรือเปล่า
sound เอ่อร็อกเหมือนเดิมค่ะเพราะปกติก็ร็อกแต่ว่ามันจะมีเสียง
หรือว่า ร็อกเหมือนเดิม
ไวโอลินเข้ามาทำให้ร็อก
ฟังดูเชื่อเฉือน
ร็อกแต่ว่ายัง soft อยู่อะ
อืมเป็น soft rock
อืม
แต่ว่าแรงนะหมายถึงว่าดนตรีมัน
อ่า
แรง
จะพุ่งเมโลดี้มันจะพุ่งมันจะแรง
อ๋อ เนื้อหาก็แรง
ใช่ค่ะ
โชว์สดๆในรายการของเรา
จริงๆพี่จะให้น้องผอเล่นกีตาร์ให้
แต่พอดีว่าอยากฟังเสียงแบบ clean clean
เออ อย่างนั้นแหละเออ
แบบ clean เลยดีกว่า
เออ
ได้ค่ะของหายได้คืนนะคะท่อนฮุกเนาะเกิดอยากได้เธอขึ้นมาห่วงวันเวลาของเราทันที
ครับผม
กล้าทำทุกอย่างทุกทางที่มันไม่ดีไม่คิดว่าผิดยังไง อยากให้เข้าใจอาการผู้หญิงคนหนึ่งที่ตามรังควานให้วุ่นวายอยากได้ของที่เคยทิ้งไปอยากมีสิ่งนั้นในวันที่สาย แต่ไม่มีวันจะได้คืน
อืม เฮ้ย
ค่ะ
เออเนื้อเพลงก็บอกอยากให้เข้าใจผู้หญิงที่ตามรังควาน
ค่ะ
อืมเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เข้าใจจริงๆ
ขอบคุณทำไมเราเป็นคนนั้นเหรอ
ไม่ขอบขอบคุณไม่ใช
เออข่อบคุณแทนเออ
อ่า
แต่เพราะจริงๆครับแล้วก็ถ่ายทอด
เพราะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้อินมากๆนะครับเต้นถ่ายทอดได้ทุกทุกเพลงได้อินจริง
อืม
ผมติดตามมาตลอด
นี่ ขอบคุณมากค่
อืม
ตั้งแต่สมัยประกวดจริงๆอยากจะถามเต้นว่าเต้นเนี่ยรู้สึกยังไงกับการประกวดร้องเพลง
ะ คือทุกวันนี้ยังอยากอยากประกวดอยู่เลยนะ
อืม
เราเป็นนักร้องแล้วนะฮะ
จริงๆ
มันมันจะมีอะไรบางอย่างนั้นตรงบนเวทีที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากอะเราตื่นเต้นเราอยากทำเราอยากร้องเราอยาก
จริงๆใช่ ใช่ ใช่เอาเหมือนกันไงแล้วก็เหมือนกันแล้วก็ประกวดเหมือนคือแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบพูดไม่ถูกนะ
เออ อืมมัน
คือพอเราได้ขึ้นไปแล้วเราถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้ฝากอะไรถึงน้องๆนะครับที่เขามีความฝัน
อืม คนมีฝัน
ทุกคนมีความฝันนะคะไม่ว่าจะเป็นความฝันแบบอยากเป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรนักดนตรีหรือว่าหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าทิ้งความฝันของคุณค่ะคือมันเป็นอะไรที่เขาให้คุณมาจากสวรรค์เงี้ยยิ่งคุณแบบ
อืม
แสวงใส่เข้าไปใส่เข้าไปเยอะๆมันจะยิ่งพัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วก็เชื่อเชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องเป็นวันของเรา
อืม
มันจะต้องทำได้
พรสวรรค์เกิดพรแสวงตามมาทำให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นแล้วก็เชื่อตามความฝันอย่างไม่หยุด
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ เชื่อความเชื่อเท่านั้นจริงๆความเชื่อทำได้จริงๆค่ะ
ความเชื่อแล้วต้องทำด้วย
ค่ะ
เชื่ออย่างเดียวไม่พอนอนเชื่อไป
ไม่ไม่ใช่
นอนเชื่อนอนเชื่อ
ไม่ได้นอนเชื่อไงคือแบบคือความหมายคือแบบเออทำไปด้วย
เชื่อต้องทำ
ใช่
อืม
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
เป็นอะไรอะ <laughs> ยกที
พี่ตูนพี่ตูนเขาร้องเอาไว้เพลงนี้ดีมากความ
อ๋อ อืมได้
ใช่ค่ะ
เชื่อ
ได้ได้ได้
เต้นยังชอบอยู่เลย
อืม
<laughs> นะครับอย่างนี้แล้วไอดอลของเต้นเป็นใครครับ
ไอดอลของเต้นนะคะหลายคนนะที่เต้นชอบอ่ะ
อ๋อ
บิวเดอะสตาร์ค่ะ
โอ้โห โอ้ย
ไม่คนนั้นเขา เรียกว่าอะไรนะ
เอาเอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
พูดไม่ออกเลยทีเดียว
เป็นเป็นอ่าเป็นคนไทยก่อนเป็นผู้หญิง
คนไทยค่ะก็จะเป็นพี่โรสลินทิพย์
อ่
อืม
พี่ดาเอ็นโดรฟินสอง
า โอ้ยเก่งมากสองคนนี้เก่งมาก
อืมอืมอืม
ใช่คือคนละแนวนะแต่ว่าการที่ถ้าเกิดร้องแข็งแรงเหมือนพี่ดาโดยใส่ความอ่อนนุ่มของพี่โรสไปอ่ะมันจะทำให้แบบแข็งแรงแบบนุ่มนวลอ่ะ
ใช่ พี่โรสลงไป อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ใช่ เป็นอะไรที่แบบ
ใฝ่ฝันเลยฮะ
ว่า
แล้วแล้วต่างต่างประเทศเหรอ
เดี๋ยวก่อนขอขอแบบขอแบบเมื่อกี้
ฮะ
ทำในนี้
อ่าทำท่าทำท่าใฝ่ฝันหน่อยโอ้ โหตายละ
มีฮีโร่คนอื่นไหมฮีโร่ในดวงใจในดวงใจเลย
ในดวงใจเลยเหรอ
ครับ
พ่อกับแม่นะ
นั่นแหละ
ใช่
คือสิ่งที่ดีที่สุดคือคนที่ดีที่สุด
ค่ะคือเป็นเป็นแรงบันดาลใจเลยแหละคือเป็นคนที่ให้กำลังใจมากที่สุดนะ
ครับ
คือไม่ว่าเต้นจะแบบโอ้ยผิดพลาดอะไรเต้นจะท้อหรือว่าอะไรทุกทุกอย่างอะโทรหาแม่หมดโทรหาแม่ถึงแม้ว่าแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตอนนี้นะก็ยังฮัลโหลแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมน่ารัก
แม่ขอตังค์หน่อยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม หาเองไหมลูก
<laughs> ไม่ทุกทุกวันนี้โอเคค่ะคือแม่เป็นเป็นกำลังใจที่ดีมาก
เออ
ครับ
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้เต้นฝากผลงานนะครับกับแฟนๆชาว StarClub นะครับ
ค่ะก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของเต้นด้วยนะคะของหายอยากได้คืนตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วนะคะที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งหนึ่งหกนะคะแล้วก็กดโทรออกด้วยนะกดวางสายนี่โกรธแน่เลย
พี่
<laughs> นะคะอะไร รักอะไรอ่ะแล้วใครที่แบบว่าอยากจะติดตามข่าวคราวข่าวสารของเต้นว่าเต้นไปไหนบ้างอะไรยังไงก็
ครับ อืม
ไปที่แฟนเพจได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เต้นนรารักษ์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกค่ะ
เต้นนรารักเป็น T E N
ใช่ T E N แล้วก็นรารักษ์
ภาษาอังกฤษ
N A R A R A K แล้วก็ศูนย์หนึ่งหกค่ะ
อื ม
อือหือ
อืมเพลงใหม่แล้วร้องไปเพลงหนึ่ง
ใช่
อยากฟังเพลงเก่าของเขาซึ่งพี่ชอบมาก
อ่าก่อนจะไปฟังเพลงเก่าเดี๋ยวเราต้อง
อืม
ใช่
ขอขอบคุณสถานที่ก่อนนะครับขอขอบคุณร้าน
Three Box ครับผม
อยู่แถวถนน
ราชพฤกษ์ครับ
โอ้โหแวะเข้ามาชิมกันได้นะครับ
อาหารอร่อยมาก
อร่อยมากผม
ใช่
ชิมไปหลายจานจนอ้วนแล้วนะฮะ
นี่ไง
อร่อยมากจริงๆนะครับแล้วก็
ใช่
ค่ะ
พูดคุยกับเราได้นะฮะทางเฟซบุ๊ก
ครับผม
ดอท คอม สแลช แอคชั่น นั่นเองครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะลากันไปพร้อมกับเพลงของเต้นนั่นเอง
ใช่แล้วครับผม ใช่แล้วครับผมอาทิตย์หน้าเจอกันกับรายการ StarClub Club ของคนรักดาวครับ
เกลียดคำถามเธอ เมื่อยามที่พบเจอ ว่าวันนี้ฉันไม่เป็นไรใช่ไหม ถ้อยคำเหมือนหวังดี ที่เธอแค่พูดไป ยังไม่รู้จะพูดอะไรเท่านั้น คนคนหนึ่งที่โดนทิ้ง คงจะอยู่อย่างสุขสันต์ คำพันผ่านประเภทนั้น ทำเอาอะไร วันที่เธอมีเขาข้างกัน ข้างกายของฉันว่างเปล่า มันเหงาจะขาดใจ แต่ละคืนยาวนานและแสนยากเย็น ไม่รู้ต้องทำเช่นไร ให้ผ่านคืนโหดร้ายไปคืน
เย้
ค่ะ